ใครๆก็ดื่มคาราบาวแดง ดื่มทุกวัน ส่งทุกวัน
ทุกท่านที่ดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซรีบเขียนบีบส่งจะได้โชคดีเหมือนผมครับคาราบาวจับจริงแจกจริงครับ
จับล้านครั้งที่ 19 พุธที่ 9 กรกฎาคมนี้ อย่าช้า คุณอาจเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี 4โอ้ ใบตองนี่ก็คง5แยกลาดพร้าวแล้ว
ยัง
ใกล้หลักสี่แล้วเราอะ
โอ้ตายแล้วก็ มันก็ค่อนมาเราก็ทำงานมานานแล้ว
หาหมอดูแลให้ใกล้ชิด
จริงๆก็หาหมอทุกเดือนอยู่แล้วค่ะ
หมออะไรบ้าง
ก็มีหมอดูหมอทำหน้าแล้วก็หมอนวดช่วงหลังๆปวดมาก
หมอนวดพี่ไปด้วยได้ไหม
คนละหมอนวดกัน
อ๋อครับคาราบาวแดงเราก็ขาดไม่ได้นะครับยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากได้ลุ้นเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ทุกวันและลุ้นเป็นเศรษฐีทองล้านทุกเดือน
ใช่แล้วค่ะดื่มแล้วก็ส่งฝามาได้นะคะที่กล่องรับฝาชิงโชคที่ร้าน CJ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐานแล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการหรือจะส่งมาที่ตู้ปณ.2 บางปะกงฉะเชิงเทรา24130ก็ได้จ้า
คาราบาวแดงราคา10 บาทเท่าเดิมดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ส่วนวันนี้รถมอเตอร์ไซค์สุดเท่ลาย Limited Edition คันที่ 1056 จะเป็นของใครเราไปลุ้นกันเล
เราไปลุ้นกันเล
ย
ย
ลุ้นจัง
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วไม่ตอกเลยเกือบแล้วเกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ
มาหรือยังเข้าหรือยังได้หรือยังโอ้
เกือบเข้าเข้าแล้
เย
ว
้
ผู้โชคดีก็คือคุณทศพรจันทสารจากจังหวัดอุบลราชธานี
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์300 คันง่ายๆ แค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการ 8 พฤศจิกายน 2568